เราก็มาดูการทำงานของอินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์ของปั๊มน้ำ 750 วัตต์ ตอนนี้เราใช้งานอยู่ที่ 200 กว่าวัตต์ เพราะว่าแดดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ โวลต์ที่เข้ามา ตอนนี้โวลต์ที่เข้ามาอยู่ที่ 79 โวลต์นะครับ ตอนนี้รอบที่ได้อยู่ที่ 1,900 2,000 รอบแล้วครับ ตอนนี้แดดเริ่มดีนะครับ ขึ้นมาเป็น 2,600 รอบ เกือบ 2,700 รอบครับ แล้วแอมป์ที่ใช้อยู่ที่ 7.4 แอมป์ ตอนนี้วัตต์น่าจะขึ้นมานะครับ อยู่ที่ 800 ประมาณ 800 วัตต์ครับ โวลต์ก็น่าจะขึ้นมาแล้วครับ อยู่ที่ 108 โวลต์ครับ แล้วเจ้ากล่องอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็มีครีบระบายความร้อนข้างหลังนะครับ เราสามารถจับดูได้เลยครับ ไม่มีความร้อนนะฮะ เป็นการใช้งานที่ถึกทนและคุ้มค่ามากครับ